สวัสดีครับ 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 ทุกคนทุกท่านครับ วันนี้ช่องไก่ต่อ channel นะครับ ก็จะพาท่านผู้ชมมาดูไก่นะครับผม นี่นะครับ อันนี้เป็นไก่แจ้ที่เลี้ยงไว้นะครับ มีหลายรุ่นหลายตัวครับผม อันนี้เลี้ยงไว้ดูสวยๆครับผม เนี่ยครับ วันนี้ก็ไก่ที่นี่ก็จะเข้าตำราหมดนะครับผม ไอ้ที่ตัวที่ต่อได้ก็มี ได้หลายตัวก็มีครับผม อันนี้เอาไปต่อครั้งหนึ่งครับ อันนี้มันตีกันครับผม ไก่ที่นี่ก็จะมีเยอะนะครับ ไก่ตัวผู้ก็มีเยอะครับผม อันนี้ตีกันเอาไปต่อเข้าอยู่ครับ ตัวนี้ก็เข้าครับผม แต่ตัวเล็กๆนี่ยังไม่ได้ครับ ยังไม่ได้เอาไปครับผม อันนี้วิธีเรียกไก่นะครับ นะครับ นะครับ ได้ยินเสียงขันไหมครับ ครับ ไก่อยู่ทั่วไปหมด กุ๊ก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  นี่นะครับผม มีหลายรุ่นหลายไซส์นะครับ ยังไม่หมดนะครับ ฝั่งนั้นก็มีครับ มีเยอะครับ ไก่มีเยอะครับ เดี๋ยวผมก็จะลงวิดีโอให้ดูแบบเรื่อยๆนะครับผม อันนี้ก็อีกตัวหนึ่งครับผม นี่ครับ ส่วนมากก็จะตีกันนะครับ ไก่ เพราะว่าไก่เลี้ยงไว้ไม่ได้เลี้ยงไว้ขายครับผม นะครับ นะครับ นี่ตัวสวยครับ อันนี้สวยครับตัวนี้ แต่ว่าใหญ่ไปนิดนึงครับ ถ้าใหญ่มากไก่ป่ามันก็จะกลัวครับผม วิธีการต่อไก่ป่านี่ก็มีหลายแบบนะครับ บางคนนี่ซื้อไก่ไป ไม่ได้ซื้อจากผมนะ ซื้อจากคนอื่น บางคนนี่ซื้อไก่มาแล้วก็บอกว่าไก่ไม่หมานอย่างเดียว มันก็ไม่ใช่นะครับ ไก่ไม่หมานอย่างเดียวไม่ใช่ครับผม มันขึ้นอยู่กับสถานที่ต่อแล้วก็ขึ้นอยู่กับตัวเราด้วย ว่าเราใส่ชุดแบบไหน ไปต่อไก่ ไก่นี่มันเป็นไก่ป่านี่มันจะช่างสังเกตนะครับ ก่อนที่มันจะเข้านี่โอ้โหนานนะครับ บางที 20 นาทีกว่าจะเข้าครับผม มันจะยืนดูอยู่ไกลๆนู่นนะครับ ยืนดูอยู่ในป่าครับผม มันจะยืนดูมันจะไม่เข้ามาเลยครับ กว่ามันจะเข้ามานี่บางตัวนี่ก็นาน บางตัวก็เร็วครับ บางตัวนี่ขึ้นต้นไม้แทบไม่ทันครับผม ส่วนมากก็ผมก็จะขอแนะนำให้เป็น ถ้าไปต่อไก่นี่ก็ขอแนะนำให้เป็นชุดดำนะครับ ก่อนที่จะขึ้นต้นไม้หรือว่าจะหลบอยู่ตามพุ่มไม้ก็ เราต้องสังเกตก่อน เราต้องดูก่อนว่าเรา มองไปแล้วเราเห็นมันไหม เราเห็นไหมตรงที่เราอยู่ เราต้องสังเกตดูก่อนนะครับ ไก่ส่วนมากไก่ป่ามันก็จะเข้ามา จากที่สูง สมมติว่าไก่ต่อเราอยู่ในที่ต่ำๆมันจะเข้ามาจากที่สูงก่อนนะครับ ทุกตัวครับเข้ามาจากที่สูงไม่มีไก่ป่าตัวไหนที่เข้ามาต่ำกว่าไก่ต่อของเราครับมันจะเข้ามาสูงกว่า เห็นนะครับ เป็นไก่หลายรุ่นหลายไซส์ครับผม อันนี้ยังไม่หมดนะครับ ไก่เป็น20ตัวครับ ไก่ที่พอต่อได้ประมาณ20ตัวครับผม วันนี้ก็ขอพาชมเพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอกราบลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ